สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสของทางบริษัท คิว ซี เอ็ม นะครับผมช่างอ้นนะครับ ก็วันนี้เรามาดูเรื่องของงานระบบกันดูครับว่าโอเคครับงานระบบทางโครงการแห่งนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็มาดูนะครับโอเคครับถังส้วมเม็ดสีอะไรพวกนี้ของเราโอเคหมดครับมาตรฐานนะครับเดี๋ยวให้ทำความสะอาดอีกทีนึง แต่ก็คือเราสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าโอเคครับ เราหาท่อน้ำออกของถังส้วมตัวนี้ไม่เจอครับถ้าแนวท่อน้ำออกครับมาดูบ่อพักใกล้ๆกันก็ไม่มีนะครับ ไม่มีท่อสี่นิ้วที่โผล่มาก็คือท่อระบายน้ำของถังส้วมนะครับ มีแต่ท่อน้ำทิ้งจากในตัวบ้านแล้วก็ห้องครัวนะครับ ไม่มีนะครับบ่อใกล้ๆกันก็ไม่มีนะครับ ก็คือตรงนี้มีหนึ่งบ่อ แล้วก็มีข้างหลัง ข้างหลังแทงน้ำ อีกหนึ่งบ่อ ก็ไม่มีเหมือนกันครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวต้องฝากทางโครงการนะครับ ช่วยตรวจสอบนะครับว่าท่อน้ำออกของถังส้วมนะครับ ตรงนี้ครับ อยู่ตรงไหน เพราะว่าตอนนี้เราได้หาทุกบ่อเลย ไม่มีนะครับ ท่อน้ำออกของถังส้วมตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ขอบคุณครับ